ไม่มีอะไรจะไร้กาลเวลามากไปกว่าตัวเวลาเอง คนเริ่มวัดเวลาเมื่อเขาสังเกตเห็นเงาที่เกิดจากแสงอาทิตย์ส่องกระทบ และการเปลี่ยนแปลงของมันตลอดวัน
5, 4, 3, 2, 1, and liftoff of
ปัจจุบันนี้นาฬิกาปรมาณูซึ่งจะไม่คลาดเคลื่อนแม้แต่วินาทีเดียวในหลายพันปี ควบคุมทุกอย่างตั้งแต่การเคลื่อนที่ของดาวเทียมของเราจนถึงการออกอากาศรายการโทรทัศน์ เราทุกคนรู้ว่านาฬิกาบอกเวลา แต่เวลาคืออะไรกันแน่
เวลา การเรียงลำดับที่ไม่เกี่ยวข้องกับขนาดทางกายภาพ ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นในลำดับที่ไม่อาจย้อนกลับได้ จากอดีตสู่ปัจจุบันและสู่อนาคต
ช่วงระหว่างที่เหตุการณ์หรือว่าขั้นตอนดำเนินไปเป็นช่วงที่ถูกวัดหรือสามารถจะวัดได้
เป็นช่วงที่ไม่มีขอบเขต มีความต่อเนื่องโดยไม่คำนึงถึงขนาด ซึ่งเป็นที่ที่ลำดับของเหตุการณ์เกิดขึ้น
เราไม่สามารถรู้สึกมัน ชิมมัน ได้กลิ่นมัน หรือพูดได้อย่างชัดเจนว่าเวลาคืออะไร บางทีคำนิยามที่ดีที่สุดคือคำนิยามง่ายๆที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครั้งหนึ่งเคยเสนอเอาไว้ เวลาคือสิ่งที่นาฬิกาบอก
นาฬิกาก็คือหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมตลอดกาล มันคือสิ่งที่บางครั้งถูกเรียกว่าการประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าความสำคัญของมันไม่เพียงแต่สำหรับตัวมันเองเท่านั้น แต่เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกๆคนที่สามารถได้ยินเสียงนาฬิกาตีบอกเวลา มันเปลี่ยนแปลงลักษณะของสังคม ความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง ความสัมพันธ์ระหว่างคนขายกับคนซื้อ เวลาของการทำกิจกรรมว่าเมื่อไรจะต้องตื่น เมื่อไรจะต้องเปิดตลาด เมื่อไรจะต้องปิดตลาด แล้วก็อื่นๆอีกมาก ดังนั้นเวลาจึงเป็น เครื่องมือของการเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่าง
หลายพันปีก่อนก่อนที่จะมีการวัดเวลาด้วยนาฬิกากลไก มันถูกเฝ้ามองโดยอนุสาวรีย์ลึกลับ เช่นสโตนเฮนจ์ทางตอนใต้ของอังกฤษ หินขนาดใหญ่เหล่านี้ถูกจัดเรียงโดยที่พวกมันจะอยู่ในตำแหน่งตรงกับพระอาทิตย์ในวันสำคัญสำคัญ เช่น วันที่ดวงอาทิตย์อยู่ใกล้โลกมากที่สุด
มันเป็นความสำเร็จที่เยี่ยมยอดมาก คุณจะต้องตระหนักว่าเพื่อให้มันทำงานนี้ได้ ผู้คนต้องทำการคำนวณและสังเกตเบื้องต้น มันไม่ใช่แค่เป็นสิ่งที่คุณบอกว่า เอาล่ะนะ ฉันจะวางหินไว้ตรงนี้ หากมันได้ผล ฉันจะย้ายมันไปทางซ้ายเล็กน้อย หรือว่าไปทางขวาเล็กน้อย
ในอียิปต์โบราณ เสาขนาดใหญ่ฉายเงาของมันลงบนพื้นที่วงกลมบนพื้นดินเพื่อระบุชั่วโมง เหมือนนาฬิกาแดดขนาดใหญ่ เสาต้นนี้มีชื่อว่าเข็มของคลีโอพัตรา ขณะนี้ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเทมส์ในกรุงลอนดอน แต่มันเคยบอกเวลาให้กับผู้บูชาพระอาทิตย์ชาวอียิปต์ที่วิหารแห่งเฮลิโอโปลอส นาฬิกาแดดขนาดเล็กกว่าที่ใช้ในกรีซและกรุงโรม แทนที่จะใช้เสาขนาดใหญ่ เข็มชี้ในแนวตั้งทะแยงขนาดเล็กกว่าที่เรียกว่าโนเมน ฉายเงาของมันลงบนหน้าปัดที่มีการแบ่งช่องไว้ เมื่อนาฬิกาแดดถูกจัดวางอย่างเหมาะสม ขณะที่พระอาทิตย์เคลื่อนที่ข้ามท้องฟ้า เงาของนาฬิกาจะทาบลงบนเวลาที่ปรากฏอยู่บนหน้าปัด ในบทละครที่แต่งขึ้นในศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตกาลในกรุงโรม หนึ่งในตัวละครแสดงอาการไม่พอใจกับการที่นาฬิกาแดดแพร่หลายขึ้นเรื่อยๆ
ขอให้พระเจ้าลงโทษคนที่พบวิธีบอกเวลาเป็นคนแรก ขอให้ลงโทษคนที่นำนาฬิกาแดดมาตั้งไว้ที่นี้ด้วย พวกมันสับวันของข้าเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เมื่อข้ายังเด็กท้องของข้าคือนาฬิกา แต่ตอนนี้ข้าไม่สามารถเริ่มต้นอะไรได้ ถ้าดวงอาทิตย์ยังไม่อนุญาตเมืองเต็มไปด้วยนาฬิกาแดดบัดซบเหล่านี้
ชั่วโมงที่ถูกวัดด้วยนาฬิกาแดดสมัยโบราณ มีระยะเวลาไม่เท่ากันเหมือนกับชั่วโมงที่เราใช้ในปัจจุบัน มันแปรเปลี่ยนไปตามฤดูกาล ตัวอย่างเช่น ในฤดูร้อนช่วงกลางวันยาวนานกว่าช่วงกลางคืน
ซึ่งหมายความว่าในฤดูร้อนคุณจะมี 12 ชั่วโมงที่ยาวนานในตอนกลางวันและ 12 ชั่วโมงที่สั้นในตอนกลางคืนและในฤดูหนาว 12 ชั่วโมงสั้นในตอนกลางวันและ 12 ชั่วโมงยาวในตอนกลางคืนมีเพียงวันวสันต์วิสุวัตและวันศาสตร์วิสุวัตเท่านั้นที่ระยะเวลากลางวันและกลางคืนเท่ากัน ระบบการวัดเวลาแบบนี้รู้จักในนามของชั่วโมงทั่วโลก